อ่ามาดูสถานการณ์โควิดกันนะเป็นยังไงกันบ้าง นะ โอ้ก่อนจะไปสถานการณ์โควิด แล้วมีพี่น้องถามมาเดี๋ยวตอบคำถามก่อน เนาะโอ้มีพี่น้องถามมานะ ถามมาทาง สื่อออนไลน์ว่า กับคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพ นะหนูเป็นคนอิสลามมีความสนใจศาสนาพุทธว่างั้นสนใจจะศึกษา นะอ้าวก็ดีนะศึกษาไปได้แล้วคนเราเกิดมาก็ลองศึกษาดู นะแต่ละศาสนาแต่ละศาสนามี ข้อมูลมีความรู้ มีหลักปฏิบัติ อย่างไรอย่างไรบ้างนะแล้วเราก็เลือก เอาในส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเราไม่ว่าจากศาสนาใดๆก็เอาลองพิจารณาดู ตามศาสนาพุทธแล้ว มนุษย์เราถือกำเนิดมาจากไหน เกิดขึ้นได้อย่างไร และผู้ชายกับผู้หญิงเกิดมาได้ยังไงหมายถึงมนุษย์คนแรกค่ะว่างั้น นะกราบขอบพระคุณ อาจารย์หมอเขียวค่ะ เอาอย่างนี้ก่อนเนาะถามไปทีละอย่าง ตามหลักศาสนาพุทธแล้วมนุษย์เราถือกำเนิดมาจากไหนเกิดได้อย่างไรนะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเกิดมาจากอวิชชานะเกิดมาจากความไม่รู้ เกิดมาจากอวิชชา นะ จากความไม่รู้ นะ ก็คือมันเป็นพลังพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเกิดจาก อุตุคือวัตถุและพลังงานนี่แหละสังเคราะห์กันเคลื่อนสังเคราะห์กัน เป็นเป็นธรรมชาติของอุตุหรือ พลังงานพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแสงสีเสียงดินน้ำลมไฟนะมันก็จะเกิดการสังเคราะห์กันตามธรรมชาติตามหลักสมดุลร้อนเย็นเนี่ยแหละร้อนกับเย็นก็เคลื่อนเข้าหากันสังเคราะห์กันไปกันมาเหมือนน้ำเย็นกับน้ำร้อนเนี่ยแหละเอาไปวางใส่กันก็เคลื่อนเข้าหากันกลายเป็นน้ำอุ่นอย่างนี้เป็นต้นนะ เหมือนอากาศร้อนกับอากาศเย็นก็เคลื่อนเข้าหากันก็กลายเป็นพายุอย่างนี้เป็นต้น เหมือนไฮโดรเจนสองตัวก็รวมกับออกซิเจนหนึ่งตัวก็กลายเป็นน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะ อุตุนี่จะมีการเคลื่อนสังเคราะห์กัน แล้วก็กลายเป็นธาตุต่างๆสังเคราะห์กันไปกันมาก็จะกลายเป็นพีชะเป็นพืชนะพัฒนาเป็นพืชเป็นพีชะ เป็นชีวิตระดับพืชที่ยังไม่มีความรู้สึกนึกคิด แต่ก็จะมี นะ รูปของพืชมีสัญญา นะ แล้วก็มีสังขารสัญญาก็ความหมายรู้ว่าจะเอาธาตุอะไร ไม่เอาธาตุอะไร มาเลี้ยงตัวเอง หรือจะผลักออกไป นะจะเอาสารหรือพลังงานอะไรมาเลี้ยงตัวเองหรือจะผลักสาร และพลังงานอะไรออกไป นะอันนี้เรียกว่าสัญญา นะ แล้วก็มีสังขารมีการปรุงแต่ง สัญญากับปรุงแต่ง เวลามีธาตุต่างๆที่ตัวเองต้องการกระโดดเข้ามาแล้วก็ปรุงแต่งเป็น รูปร่างเป็นหน้าที่ของพืชอย่างนี้เป็นต้นนะ เรียกว่าสังขารมีการปรุงแต่งก็มีเท่านี้ยังไม่มีเวทนายังไม่มีวิญญาณ นะ ยังไม่มีธาตุรู้ยังไม่มีความรู้สึกสุขทุกข์ นะพืชก็เป็นอย่างนี้ พืชก็จะเกิดการสังเคราะห์กันต่อนะกับอุตุ นะกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแสงสีเสียงดินน้ำลมไฟความร้อนความเย็นต่างๆนะก็จะเกิดการสังเคราะห์กันเมื่อสังเคราะห์ลงตัวนะพืชตัวใดที่ สังเคราะห์ลงตัวก็จะกลายเป็นสัตว์เป็นจิตตนิยาม พัฒนาขึ้นไปเป็นจิตตนิยามเป็น สัตว์ ก็เป็นสัตว์เซลล์เดียวก่อน สัตว์เซลล์เดียวก็จะถูกกิเลสครอบงำ นะตั้งแต่เป็นสัตว์เซลล์เดียวจะเป็นพัฒนาจะเป็นลิงเป็นคน ก็จะถูกกิเลสครอบงำเป็นระยะระยะแหละอวิชชาความไม่รู้ ยังไม่ได้มีพลังปัญญา พลังฌานที่จะกำจัดกิเลสได้ก็จะเป็นทาสของกิเลสนะก็จะถูกกิเลสครอบงำ กิเลสความ อยากแบบยึดมั่นถือมั่นนี่แหละว่าได้ตามที่อยากจะสุขใจชอบใจ ไม่ได้ตามที่อยากจะทุกข์ใจไม่ชอบใจนะ ก็จะถูกกิเลสครอบงำ นี่ก็เป็นธรรมชาติเลยแหละนะ นะถูกกิเลสครอบงำไป ก็ ทำไม่ดีนะทำผิดศีลเสพกิเลสทำผิดศีลตามกิเลสไปเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นไป นะอย่างนี้เป็นต้น ก็สั่งสมเป็นวิบากร้าย นะเป็นกรรมนิยามที่เป็นวิบากร้าย ทำไปทำมาทุกข์ทรมานแสนสาหัสเข็ดขี้อ่อนขี้แก่ก็ โอ้หันกลับมาทำดีนะ พอทำดีแล้วก็ได้ดีแล้วก็ ยังไม่ได้ล้างกิเลสก็ไปทำชั่วอีกนะ ทำชั่วอีกก็อ้าวเข็ดขี้อ่อนขี้แก่ก็มาทำดีก็มีสิ่งดีอาศัยแต่ไม่ได้ล้างกิเลสก็เอาองค์ประกอบดีๆไปทำชั่วอีกวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ เกิดทุกข์ทรมานจากกิเลสเวียนไปเวียนมาเป็นลำดับลำดับนะจนทำดีมากๆๆๆๆก็จะมา พบ นะ สัตบุรุษได้ฟังสัจธรรม นะสู่ความพ้นทุกข์ นะมาพบอริยธรรม ได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมก็ได้ปฏิบัติ นะสู่ความพ้นทุกข์ลดกิเลสเป็นในที่สุด ก็เริ่มที่จะล้างสุขลวงทุกข์จริงชอบชังอยากแบบยึดมั่นถือมั่นเป็น กลายเป็นไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นนะ ไม่ต้องอยากก็ได้ หรือจะอยากก็อยากในสิ่งที่ดีแต่ อยากแบบไม่ยึดมั่นถือมั่น เข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งนะใครได้อะไรเท่าไรอย่างไรก็ตามนั้นตามนั้น ตามกุศลอกุศลของแต่ละชีวิตอย่างนี้เป็นต้น นี่แหละ จนสุดท้ายก็ปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ได้ นะ นี่แหละ ก็ เกิดมาอย่างนี้เป็นไปอย่างนี้ นะพ้นทุกข์แล้วก็ช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ต่อ นะเป็นโพธิสัตว์ นะเป็นพระโพธิสัตว์ก็ช่วยคนอื่นให้พ้นทุกข์ต่อไปถ้าอยากปรินิพพานแล้วก็ศูนย์ได้ นะถ้าไม่หยุดก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง นะกี่ล้านปีก็ตาม ความภาคเพียร จนเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งก็ปรินิพพานไป หรือเป็นอรหันต์ก็ปรินิพพานได้ แล้วผู้ชายกับผู้หญิงเกิดมาได้ยังไงนะ หมายถึงมนุษย์คนแรกค่ะนี่ก็นี่แหละนะ อธิบายไปแล้วละนะ ก็ วัตถุและพลังงานนี่แหละนะ อุตุนี่แหละวัตถุและพลังงานสังเคราะห์กัน นะเป็นเป็นพืชแล้วก็เป็นสัตว์เซลล์เดียวนี่แหละเราพัฒนาเป็น เป็นลิงเป็นคนไปนั่นแหละพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ เป็นสัจจะอย่างนั้นแหละ นะ นั่นแหละก็เกิดมาอย่างนี้แหละเกิดมาจากธรรมชาติอย่างนี้แหละแล้วก็ สังเคราะห์กันไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะ แต่จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกนะว่า คนแรกเกิดมายังไงนะ คนแรกเป็นใครนี่ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกแต่เกิดมายังไงนี่ก็นี่แหละตามที่ว่านี่แหละ อุตุพีชะจิตกรรมธรรมะนี่แหละ นะก็เกิดสังเคราะห์กันมาอย่างนี้ นะเป็นลำดับลำดับ นะ อ่ะก็น่าจะได้คำตอบนะแล้วก็ยังจะมีการสังเคราะห์แบบนี้เกิดมาเป็นชีวิตเป็นลำดับไม่รู้จบไม่รู้แล้ว นะเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ก็จะช่วยคนอยู่ชุดหนึ่งสอนคนที่สอนได้สอนคนที่ทำดีมาได้ถึงขีดหนึ่งที่จะรับฟังธรรมะที่จะพาพ้นทุกข์ได้ นะธรรมะที่ชำระกิเลสได้ก็จะช่วย ไประดับหนึ่ง ประมาณหนึ่งขีดหนึ่ง นะหมายถึงจำนวนหนึ่ง แล้วก็ปรินิพพานไปก็ให้พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์องค์ต่อๆไปท่านต่อๆไปท่านทำหน้าที่ต่อไปสืบต่อกันไปกันไปกันไปเรื่อยๆนะ รับช่วงต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นอย่างนั้น นะ จริงๆแล้วแม้เราจะรู้ว่าคนแรก นะคนแรกเกิดมา ได้อย่างไรหรือว่า นะ เกิดมานะคนแรกนี่เกิดมาได้อย่างไรหรือคนแรกคือใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่ได้ช่วยให้เราพ้นทุกข์หรอกนะ ไม่ได้ช่วยให้เราพ้นทุกข์หรอกที่จะช่วยให้เราพ้นทุกข์คือเรารู้ว่าชีวิตเรามันทุกข์เพราะอะไร แล้วเราก็รู้เหตุมันแล้วก็กำจัดมันได้นั่นแหละแล้วเราก็จะพ้นทุกข์ได้ นะรู้เหตุว่ามันทุกข์เพราะกิเลส นะสุขลวงทุกข์จริงชอบชังอยากแบบยึดมั่นถือมั่น อยากได้ตามที่อยากกันแหละ อยากได้ดังใจหมาย มันทุกข์เพราะว่ามันอยากได้ดังใจหมาย ไม่อยากได้ดังใจหมายมันก็ไม่ทุกข์ <laughs> คนเรามีเท่านี้อยากหายทุกข์ เลิกอยากได้ดังใจหมายซะหายทุกข์เลยจบเลยสบายพ้นทุกข์ นะ จากนั้นก็เอออะไร เราไม่อยากได้ดังใจหมายแล้วได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้มันไม่ได้ก็ได้แล้วมันจะได้ก็ได้ดังใจหมาย นะส่วนเรื่องชั่วไม่ต้องไปอยากได้ มีแต่เรื่องดีนี่แหละที่เรา ได้ก็ได้นะไม่ได้ก็ได้อยู่แล้วเราไม่อยากได้ดังใจหมายสบายหรือเราจะได้ก็ได้ไม่มีปัญหานะได้ก็เป็นประโยชน์นะ ก็อาศัยไป นะมันเป็นกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้องให้ได้อาศัยก็อาศัย นะทำได้ก็ทำยินดีที่จะ อยากให้เกิดสิ่งที่ดีแต่เราไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ได้ก็ได้ได้ก็ได้ ถ้ามันเป็นอกุศลขวางมันก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ ก็ไปทำดีที่ทำได้ นะ ส่วนถ้ากุศลหนุนมันก็ได้ทำมันก็ได้อาศัย นะก็ทำก็อาศัย นะก่อนที่เราจะปรินิพพาน ให้เราและโลกได้อาศัยก่อนที่จะปรินิพพานเท่านี้ชีวิตง่ายๆให้ฟังดีๆพ้นทุกข์ได้เลยนะ อ้าวนะมาดูนะข่าวคราวทั่วโลกกันบ้างเนาะ อามาดูข่าวคราวทั่วไปกันมี อะไรกันบ้าง นะเมื่อวาน <coughs> สิบเมษายนหกสี่ นะดูสถานการณ์โควิด นะ โควิดเราหนึ่ง ยอดติดเชื้อโควิดทั่วโลกนะทั่วโลกเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบห้าล้าน สี่แสนกว่าวันเดียวเจ็ดแสนกว่า นะ ลองดูสถิติแต่ละประเทศสักหน่อยนะไม่ได้อ่านนานแล้ว สหรัฐสามสิบเอ็ดล้านแปดแสนกว่าวันเดียว เจ็ดหมื่น กว่า บราซิล สิบสามล้านสามแสนกว่าวันเดียว แปดหมื่น กว่า อินเดียสิบสามล้านสองแสนกว่าวันเดียวแสนกว่า นะผู้เสียชีวิตนะ ยอดรวมสองล้านเก้าแสนกว่า วันเดียว น่าหนึ่งหมื่นสามพันกว่า น่าสหรัฐ น่าห้าแสนกว่าวันเดียวเก้าร้อยกว่า บราซิลสามแสนกว่า วันเดียวสามพันกว่า เม็กซิโก สองแสนกว่าวันเดียวแปดร้อยกว่า ผู้รักษาหายแล้วหนึ่งร้อยเก้าล้าน รักษาหายในหนึ่งวันห้าแสนกว่านะ นี่รักษาตัวในโรงพยาบาลยี่สิบสามล้าน นะ ยี่สิบสามล้านกว่า วันเดียว นะแสนกว่าแสนห้านะ อาการหนักนี่แสนกว่า อาการปานกลางยี่สิบสามล้าน สี่แสนกว่า นะ ประเทศไทยเราอยู่อันดับหนึ่งร้อยสิบสามของโลก นะผู้ติดเชื้อสะสม นะ สามพัน ไอ้ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ราย นะ จากต่างประเทศแปดราย ติดเชื้อในประเทศห้าร้อย ยี่สิบสองราย นะจากการคัดกรองเชิงรุก นะสองร้อย ห้าสิบเก้าราย นะมีผู้รักษาหายเพิ่มอีกสามสิบสามราย และ มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายนะนี่ก็ ในประเทศไทยของเรานะ เพื่อนบ้านเราก็หนักหน่วงเอาเหมือนกันนะเพื่อนบ้านเราก็มาเลเซียนี่สามแสน ห้าพม่าแสนสี่ นะ เรามาดูข่าวคราวต่างๆทั่วไปกันนะมีข่าวคราวอะไรกันบ้าง นะติดตามข่าวคราวที่น่าสนใจกันนะ กรุงเทพธุรกิจ นะ กัมพูชาเผยผู้ติดเชื้อโควิดรายวันพุ่งกว่า ห้าร้อยรายนะ โอ้โหกัมพูชากันหนักเลยตอนนี้ นะพุ่งกว่าห้าร้อยรายเลย นะ นี่ก็ยังหนักนะของกัมพูชาเอง นะ กระทรวงสาธารณสุขกัมพูชาเปิดเผยวันศุกร์ที่เก้า เมษายนว่า นะผู้ติดเชื้อ ไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามีจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ราย ซึ่งเป็นจำนวนสูงเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่เริ่มมีการแพร่ระบาดในประเทศส่งผลให้ยอดติดเชื้อสะสมรวม สามพันหกร้อยสี่ รายว่างั้นนะ มีผู้เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบสี่ ราย นะเพื่อนบ้านเรานะก็เอาหนักเหมือนกันตอนนี้ อ้าวมาดูของ อันนี้แนวหน้านะแนวหน้า แนวหน้าบอกว่าอินเดียอ่วม โควิดทะลุแสนสี่วัน สถิติใหม่วันเดียว หนึ่งจุดสาม แสนรายนะ อินเดียเองก็หนักทีเดียว นี่สถิติทั่วโลก โอ้เรียกว่าวิบากร้ายนี่กระหน่ำกันทั่วโลกเลยนะ ทั้ง พอโควิดลงปุ๊บเศรษฐกิจก็พังความเป็นอยู่อะไรอะไรต่างๆมันโอ้โหพังพินาศกันไปหมดเลยนะ ของคนทั่วไป ยกเว้นพุทธะนะพุทธะอยู่กันได้สบายนะ แต่โอ้โหทั่วโลกนี่อ่วมหนักเลยอ่วมหนักจริงๆนะ อ่ะเดี๋ยวเราฟังไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเห็น สถานการณ์ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ในอินเดียยังสาหัสยอดผู้ติดเชื้อรายวันทะลุ หนึ่งจุดสาม แสนรายนับเป็นการ ติดเชื้อเกิน หนึ่งแสน คน เป็นวันที่สี่ในรอบสัปดาห์ ในขณะที่การผลิตวัคซีนในประเทศกำลังตึงตัวอย่างหนัก ส่วนที่เกาหลีใต้มีคำสั่งปิดผับบาร์ ในโซนปูซานนะเป็นเวลาสามสัปดาห์เพื่อสกัดการระบาดระลอกสี่นะ แต่ละประเทศก็โหหนัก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  นะ อ้าวนะสู้สู้ นะปฏิบัติศีลนะ ป้องกันให้ดีและปฏิบัติศีลให้ดีก็จะสู้ได้ นี่แหละโลกสันนิวาต ที่ไฟกำลังลุกโชนที่พระพุทธเจ้าตรัส ลองดูนะนะเล่มไหนข้อไหนนะโลกสันนิวาตเดี๋ยวจะได้ นะพออ่านข่าวเสร็จก็จะได้ นะเปิดอ่านพระไตรปิฎกโลกสันนิวาตให้ฟัง นะ โลกที่ยังเสพกิเลสยังผิดศีลกันนี่จะมีภัยเยอะแยะไปหมดเลย มติชนออนไลน์ นะ ข่าวกรองมากันชี้โลกร้อน โลกร้าย ช่องว่างระวัง นะรวยจนคือความท้าทายใน ทศวรรษหน้า นะ เนี่ยมันก็ หนักแล้วนะโอ้โหโลกร้อนโลกร้าย นะ มันจะมีทั้งช่องว่างและช่องไม่ว่างแหละคอยดูเถอะนะ ไอ้ช่องว่างคือความรวยความจนและช่องไม่ว่างก็คือทุกข์กันทั่วหน้านะ เพราะเท่าเทียมกันเดี๋ยวต่อไปจะเท่าเทียมกัน คือจะทุกข์กันทั่วหน้าเท่าเทียมกัน ถ้าคนจนคนรวยนะ เดี๋ยวคอยดูเถอะนะถ้าไม่ปฏิบัติศีลไม่ นี่แหละปฏิบัติศีลถึงขั้นลดกิเลสได้ไม่เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันก็ ปัญหาต่างๆก็จะ กระจายกันไปทั่วทั้งรวยทั้งจนแหละ นะ อ้าวฟังกันไป โควิดสามวันอ๋อเดี๋ยวดูจากกรุงเทพนะกรุงเทพธุรกิจ โควิดสามวันกระจายทั่วไทยพบพื้นที่สีแดงหกสิบสองจังหวัดนะ ไปแล้ว สีแดงหกสิบสองจังหวัดแล้ว สธ.เผยแผนที่ประเทศไทยพบพื้นที่สีแดง มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในหกสิบสองจังหวัดกระจายทั่วประเทศไทย รอบนี้หนักกว่าที่ผ่านมาย้ำ ประชา นาประชาชน นาปฏิบัติเข้มมาตมาตรการป้องป้องกันโรคนะ รอบนี้หนักกว่าทุกรอบว่างั้นไปหกสิบสองจังหวัดแล้วเกือบทั่วประเทศแล้ว ประเทศไทยมีกี่จังหวัด เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้ว โอ้โหเกือบจะครบทุกจังหวัดแล้วตอนนี้นะ เกือบครบแล้ว นะสบครายงานสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ประจำวันว่า ประเทศไทยพบจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ราย เป็นผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ ห้าร้อยยี่สิบสอง ราย การค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน สองร้อย ห้าสิบเก้า ราย และเดินทางจากต่างประเทศ เข้าสถานกักกันที่รัฐจัดให้แปดรายทั้งนี้ มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งราย นะ รวมผู้ป่วยยืนยันสะสม นะ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ราย นะหายป่วยแล้ว สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด รายเสียชีวิตสะสมเก้าสิบเจ็ดรายนะ เรียกว่าโอ้โหกระจายทั่วไทยเลยนะตอนนี้ นะ เนี่ยบอก นะ กระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรครายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยว่า ขณะนี้แผนที่ประเทศไทยพบว่ามีจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงสีแดงค่อนข้างเยอะ โดยสัปดาห์สัปดาห์นี้พบผู้ติดเชื้อในช่วงสามวันที่ผ่านมารวม หกสิบสอง จังหวัดดังนั้น ในการระบาด โรคโควิด สิบเก้า ใหม่ นะเมษาหกสี่ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มคลัสเตอร์สถานบันเทิง มีการติดเชื้อแบบก้าวกระโดด พบผู้ติดเชื้อเกือบทุกจังหวัดของประเทศไทยนี่อันนี้แหละเห็นไหมล่ะอบายมุขพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องของอบายมุข นะ อบายมุขเนี่ย โอ้การท่องเที่ยวท่องทุกข์เนี่ย อบายมุขทั้งนั้นเลยแหละการพนัน นะ สิ่งเสพติดมัวเมาการพนัน นะการท่องเที่ยวนะเที่ยวกลางวันเที่ยวกลางคืนเนี่ยนะ นะโอ้โหการท่องเที่ยวเนี่ย นั่นแหละอบายมุขทั้งนั้นเลย คบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านการงาน นะเที่ยวกลางคืน นะ เที่ยวดูการละเล่นทั้งกลางวันกลางคืนแหละเที่ยวเสพกิเลส ทั้งกลางวันกลางคืนสรุปแล้วการท่องเที่ยวท่องทุกข์นี่ เป็นหัวหน้านรกที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ หัวหน้าความพินาศชิบหายหัวหน้าความเดือดร้อน โอ้โห นี่กระจายไปทั่วเลยนี่ นะ สถานบันเทิงต่างๆนี่แหละที่ตอนนี้ เป็นแหล่งกระจายเชื้อที่ มากที่สุดเลยคนมาทั่วประเทศเลยไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ไปติดกันทั่วประเทศเลย นะ โอ้โหน่ากลัว เราจะมาบวกกับเทศกาลสงกรานต์อีกว่างั้นก็จะหนักเข้าไปอีกเลยว่างั้นนะ โอ้โหจะแย่เลย นี่แหละโรคสันนิวาต นะโรคสันนิวาตจะเป็นอย่างนี้แหละ นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสโรคสันนิวาต